สวัสดีค่ะวุ้นโถหวานนะคะ วันนี้ปอก็ไม่ได้จะมารีวิวอะไรที่เกี่ยวกับเกมนะคะ วันนี้เราจะต้องขอฉีกคอนเทนต์นิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง ในเมื่อ เกมเราใช่ไหมคะ คนเล่นก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะจริงๆปอ happy มากๆ เพราะฉะนั้นนะคะการในกลุ่มตลาดของเกมก็ค่อนข้างจะคึกคักพอสมควรนะคะ เรียกได้ว่า ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ ตลาดค่อนข้างจะซบเซานะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่คนขายไม่ค่อยมีคนรับเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็มีคลาคลาปะปนปะปนกันไปนะคะ ถามว่าแล้ววันนี้ปออัดคลิปมาทำไม ปอจะอัดคลิปมาสอนดูเครดิตนะคะ สอนดูเครดิต โอเค เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ การที่ว่าเราจะซื้อขายกับใครสักคนนะคะ เราก็ต้องก่อนอื่นก็คือจะมีการทักเฟซมาแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมีชื่อเฟซก่อนเลยอันดับแรกเนาะ เดี๋ยว พอสมมุติเราได้ชื่อเฟซมานะ เดี๋ยวปอจะเอาเป็นใครสักคนหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยว ปอขอเอาเป็นแบบ คนที่ปอรู้จักแล้วกัน หรือว่าสนิทแล้วกันเนาะ เพื่อที่ว่ามันจะแบบได้ไม่พาดพิงเขามาก อีเนะมันลบโพสต์มันไปหมดแล้วเหรอวะ อ่ะโอเค อันนี้คืออามูเนะนะคะ ซึ่งเป็นอามูเนะคนใหม่นะคะ ให้เราทำการก่อนอื่นเลยนะคะก๊อปชื่อเขามาก่อน แล้วก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลย มันจะมีประวัติการโพสต์ การคอมเมนต์ของเขา อยู่นะคะ ซึ่งอย่างน้อยก็ ในคนใหม่ก็เคยมีประวัติการเขาเรียกว่าอะไรอะอย่างน้อยเขาก็เคยมีประวัติการรับประวัติการขายมีนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีประวัติการคอมเมนต์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเห็นมากกว่านี้ทำยังไง นี่นะคะ ในกลุ่มนะคะ มันจะมีรูปแว่นขยายอย่างนี้ อันนี้เป็นการสาธิตบนคอมนะคะ เราก็จะเข้าไปตรงนี้ ทีนี้มันก็จะมีมาทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย มีตั้งแต่ที่ว่าตัวเขาเป็นคนโพสต์เองนะคะ รวมไปถึงที่เขาไปคอมเมนต์ด้วย ก็คือเรียกได้ว่าคนคนนี้มีค่อนข้างจะมีตัวตนในกลุ่มนะคะ ก็คือสามารถไว้ใจเชื่อใจได้ระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการดูเครดิตคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามา ยกตัวอย่างกันอีกสักคนละกัน เดี๋ยวปอจะเอาเป็นแบบ น้องใหม่ละกัน เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะยังโพสต์ไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวปอ เมื่อกี้ปอเห็นโพสต์มันแวบๆไปไหนแล้ววะ อ่ะนี่ อันนี้เป็นเด็กใหม่ในกิลด์ปอเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประวัติน้องนะคะ ว่าน้องไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ก็คือ น้องก็จะมีโพสต์รับมีใส่ชื่อตัวละครอะไรเอาไว้นะคะ ก็ เรียกได้ว่า ก็มีตัวตนในระดับหนึ่งเรียก คือมันมีตัวตนด้วยแล้วก็เขามีความเคลื่อนไหวในกลุ่มนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า อุ๊ยกดผิด อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันสามารถเช็คได้มากกว่านั้น นี่แว่นขยาย ก็จะมีเช็คโพสต์เช็คคอมเมนต์ก็คือเราสามารถอย่างน้อยๆก็คือสามารถวางใจได้เปราะหนึ่งว่าเขามีความเคลื่อนไหวในกลุ่มนะเขามีตัวตนนะเขามีการโพสต์มีการขายมีการแต่ปอไม่ได้จะบอกว่าคนที่ไม่มีความเคลื่อนไหวในกลุ่มจะเป็น มิจฉาชีพปอไม่ได้พูดนะคือปอบอกอันนี้คือเป็นการเช็คเครดิตโอเคถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครที่ไม่ค่อยจะมีความเคลื่อนไหวในกลุ่มก็สามารถทักหาปอหรือว่าทักหาทางแอดมินกลุ่มให้เขาช่วยเช็คได้นะคะเพราะส่วนมากก็จะเป็นคนที่ เขา วนเวียนอยู่ในกลุ่มนี้แหละก็คือจะเป็นคนที่ คือต้องบอกว่าเกมเรามันเป็นคนกลุ่มเล็กๆใช่ไหมล่ะก็คือส่วนมากก็จะรู้จักกันหมดนะคะ ถ้าเกิดมีอีกนิดนึงก็คือจะเป็นพวกแฮชแท็กที่คนซื้อคนขายจะชอบลงแฮชแท็กเอาไว้นะคะอย่างน็อตนี่ก็เป็นชื่อตัวละครของอยุธยานะคะก็คือ เรียกได้ว่า78โพสต์ก็แปลว่าเขามีความเคลื่อนไหวในกลุ่มพอสมควรนะคะ Finger XP นะคะ ก็เรียกได้ว่ามันสามารถช่วยสแกนเครดิตได้นะคะสำหรับใครที่ คุ้นกับคำแฮชแท็กอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะมีขึ้นมาหมดเลยว่าถ้าเกิดว่าน็อตเขาโพสแล้วเขาใส่แฮชแท็กเอาไว้นะคะเขาก็จะขึ้นโพสทั้งหมดนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการยืนยันว่าเขามีตัวตนมีตัวละครจริงๆในเกมนะคะแล้วก็มีความเคลื่อนไหวในกลุ่มด้วย สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถทักหาคนที่เขาโพสต์คุยบ่อยๆอย่างโต้ง Aquarius อย่างเงี้ยหรือว่าทักหาปอก็ได้โดยการส่งชื่อเฟซมาให้ช่วยเช็คว่า คนนี้เคยมีประวัติคุยด้วยไหมเขาคือตัวละครอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทักมาถามได้หรือว่าจะให้เป็นกลางได้อย่างที่ปอเคยบอกไปหลายๆโพสต์ว่าปอเป็นกลางไม่มีค่าใช้จ่าย ก็คือช่วยเหลือกันไปเนาะมันไม่ได้ยากอะไรแค่เราเก็บเงินไว้แล้วก็โอนเงินการโอนเงินสมัยนี้มันก็ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมอะไรนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะส่วนบนโทรศัพท์นะเดี๋ยวปอขอดูก่อน บนมือถือ เดี๋ยวปอแคปภาพแป๊บนึงนะ โอเค ปอส่งเข้าเฟซปอแป๊บนึง อันนี้คือบนมือถือนะคะ จะเห็นว่าเป็นรูปจากมือถือนะ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีแว่นขยายอยู่ใช่ไหมคะ นั่นคือ เรียกได้ไง เรียกยังไงดี คือมันสามารถเข้ามาค้นหา เดี๋ยวปอแคปภาพส่งแบบ มันสามารถเข้ามาค้นหาได้เหมือนกับ ในคอมนะคะ ก็คือมันจะค้นหาข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มนี้ ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครดูของบนมือถืออะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนมาค้นหาในนี้แทนอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้อย่างประวัติล่าสุดที่ปอเช็คก็คือ ทำพี่หมอเขาฝากรับของ180ปอก็เลยมาเช็คดูว่าใครบ้างที่ขายของ180อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวปอจะลองสุ่มเช็คจากชื่อปอแล้วกันนะ มันจะได้ แบบง่ายดี ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือปอใส่ชื่อปอในการค้นหากลุ่มเมื่อกี้นะคะ เราก็จะสามารถกรองโพสต์กรองอะไรได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีขึ้นโพสต์ขึ้นรูปภาพที่ปอเคยโพสต์ไว้อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการเช็คเครดิตผ่านโทรศัพท์นะคะ ซึ่งอันนี้เป็น Android นะคะ ปอไม่รู้ว่า iOS จะเป็นระบบปฏิบัติการเดียวกันไหม เพราะว่าปอมีแต่ Android เนาะ iOS อะไรแล้ววะ แท็บเล็ตปอไม่ได้ชาร์จ ปล่อยแบตหมดไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นการเช็คเครดิตคร่าวๆ ก็ ปอก็เห็นว่าเกมมันคึกคักขึ้น ปอก็ไม่อยากให้ใครโดนโกงเนาะ โอเค วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวปอแบบไปขายอาเธอร์ก่อน บาย